Preview. Preview.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาวันที่ สิบห้านะของการนำพาออกกำลังกายนะครับ วันนี้ก็มาเล่นด้านบนนะฮะอกนะครับ แล้วก็ท่าแรกของเราก็คือเป็น bench press นะครับ เป็น dumbbell bench press ก็คือเน้นอกอีกแล้วนะครับ เป็นท่าที่ทุกคนนะครับต้องใช้ต้องทำนะครับปึ๊บแน่นอนหาที่นั่งนะครับ เกณฑ์ประมาณนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับ เคยสอนแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็มา แล้วก็เกร็งอกนะครับ ดันขึ้น สิบห้าครั้งสี่เซตนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า ทำทั้งหมดนะครับสี่เซตด้วยกันนะครับ ก็เป็นสถานีแรกนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่สถานีที่สองกันครับ โอเค และสถานีที่สองของที่สิบห้านะครับ มาเครื่องเดิมอีกแล้วนะครับ เราก็วนๆกันไปนี่ครับการออกกำลังกายไม่ยากนะครับ เราฝึกใช้เครื่องนะครับ แล้วเราก็บริหารในกล้ามเนื้อของเราเนี่ยครับซ้ำๆนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นชินอัพอีกแล้วนะครับ เป็นตัวที่จะทำให้เราได้กล้ามไหล่นะครับ หลังที่ดีมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคเหมือนเดิมครับจัดน้ำหนักตามที่เหมาะสมนะครับเอาขึ้นไปเอาขาเหยียบ ปึ๊บ ทำช้าๆสิบสองครั้งสี่เซตนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบ เอ็ด จึงได้แรงแขนแล้วก็แรงไหล่มาก โอเคก็ทำสี่เซตด้วยกันนะครับสิบห้าอ่าสิบสองครั้งนะฮะแล้วคุณจะได้แบบกล้ามไหล่กล้าม แขนที่ดีมากครับโอเคเดี๋ยวเราไปสถานีที่สามกันครับ และสถานีที่สามนะครับของวันนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องเทคไฟนะครับ เป็นการออกกำลังกายแบบที่เคยสอนแล้วก็คือเป็นออกกำลังกายหน้าอกนะครับ เพื่อให้ตรงนี้นะครับมีความชิดกันนะครับ แล้วก็ความสวยงามของหน้าอกนะครับ ผู้หญิงก็เล่นดีนะครับ เพราะว่าจะได้แบบดูๆนะฮะแล้วก็มีเอ่อหรือว่ามีพลังในการที่จะไปยกข้าวยกของนะครับ คุณผู้ชายก็ต้องควรเล่นนะครับ มันเล่นไม่ยากครับ เนี่ย หลักการนะครับคือหลังพิงแต่ว่าให้แอนอกนะครับ ให้แอนอกนะครับ แล้วก็ มืออย่างงอนะครับ แบบ กลางแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ สิบสองถึงสิบห้าครั้งสี่เซตนะครับ เดี๋ยวเราจะบินโบยบินนะฮะสอง สาม ช้าๆไม่ต้องรีบครับจะได้กล้ามแน่นๆครับสี่ คาอยู่ไว้สักสองวิ ห้า หก เจ็ดแต่ละคาสองวิ แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ท่าสุดท้ายครับสิบห้าเท่าไหร่ โอเคอย่าลืมสี่เซตนะครับครับแล้วก็ คุณจะได้มีกล้ามอกที่แบบแน่นแล้วก็แข็งแรงครับเดี๋ยวเจอกันที่สถานีที่สี่ครับผม และสถานีที่สี่ของวันนี้นะครับเป็น superset อีกแล้วนะครับวันนี้ที่สิบห้านำพาทุกท่านนะครับออกกำลังกายนะครับอย่าลืมว่าการออกกำลังกายนะครับต้องสม่ำเสมอนะครับทำต่อเนื่องนะครับประมาณ สองถึงสาม ครั้งในต่อที่ถ้าเกิดไม่ไหวก็หนึ่งถึงสองนะครับยังไงแล้วนะครับพยายามที่ใช้ท่าเดิมๆเอ่อเราไม่ได้เป็นอะไรใหม่นะครับไม่ใช่ว่าเราออกกำลังกายนะครับต้องตีลังกาออกกำลังกายนะครับท่าไม่ซ้ำทุกครั้งนะครับมันไม่จำเป็นนะครับวันนี้ก็นำพาทุกท่านนะครับออกกำลังกายท่าซ้ำๆและวันนี้ก็เป็นท่าซ้ำอีกแล้วนะครับ สถานีที่สี่ก็คือ radiant single radiant cable arm นะครับอ่ะ single arm นะครับ radiant cable นะครับคือการออกกำลังกายแบบ เป็นวงกลมนะครับวันแขนข้างหนึ่งครับติดต่อกันนะครับสิบครั้งนะครับ อ่าทำแบบนี้นะครับ แต่ superset คือทำนี้เสร็จเดี๋ยวเราไป side lateral กับเครื่องนั้นอีกนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันนะครับ เครื่องที่เราเซตให้อยู่ในมุมที่อยู่ประมาณหน้าเรานะครับเอามือจับเพื่อให้ ทรงตัวได้นะครับแล้วก็ดึง หนึ่ง สองแขนพยายามตึงๆนะครับแล้ววาดเป็นครึ่งวงกลมนะครับสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สองทำสิบอีกสองครั้งนะครับข้างหนึ่งแล้วสลับข้างครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า เก้า สิบ สอง โอเค อ่ะไป side lateral ต่อครับ เรื่อง side lateral นะครับเป็นการออกกำลังกายนะครับให้เรามีเอ่อเรียกว่า ไหล่ข้างนะฮะ ครึ่งนะครับ โอเค แล้วจับตรงปลายนะฮะ แล้วก็แอนอกครับ ขออนุญาตดิ เดี๋ยวก้นโผล่เดี๋ยวก้นโผล่ อ่ะแอนอกนะครับแล้วก็ สิบครั้งนะครับ เหมือนปีกเหมือนเหมือนเป็นปีกนกนะครับสอง พยายามยก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบออก ซุปเปอร์เซตจบไปแล้วนะครับทำทั้งหมดสี่เซตด้วยกันแล้วก็จบไปในวันนี้นะครับโอเคยังไงเป็นทำตามกันนะครับเดี๋ยวพบกันในวันหน้าครับเจอกันครับ ครับ ห้า